สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอมอลนและพบกับผมโอมครับวันนี้โอมจะมาวิเคราะห์ให้แบบคร่าวๆนะฮะแต่ยังจะไม่วิเคราะห์แบบละเอียดเจาะลึกทุก detail นะรอได้วันขึ้นชกที่ชัดเจนก่อนแล้วผมจะมาวิเคราะห์แบบเจาะลึกทุก detail เอาแบบละเอียดยิบเลยอีกหนึ่งครั้งให้ละกันสำหรับคู่นี้ครับที่เรียกได้ว่าจะเป็นคู่หยุดโลกอีกหนึ่งคู่ซึ่งแฟนๆมวยชาวไทยรวมถึงชาวอเมริกาเนี่ยต่างให้ความสนใจกับคู่นี้เป็นอย่างมากครับเพราะว่าฟอร์มของทั้งคู่ในปีนี้ถือว่าฟอร์มดีจัดๆเลยนั่นก็คือ lomachenko ครับที่อาจจะมีโอกาสได้ต่อยกับ gervonta tank davis นะฮะที่ทั้งคู่เนี่ยฟอร์มล่าสุดน็อกกันมาทั้งคู่นะฮะโดยทางฝั่งของโลมาเนี่ยต่อยเจ้าแคมโบซอสน็อกแทงต่อยแฟรงค์มาตินเดอะโกสน็อกยกแปด lomachenko ยกสิบเอ็ดหมัดของทั้งคู่เนี่ยเป็นหมัดซ้ายเหมือนกันเป็นมวยเซาพอเหมือนกันด้วยแล้วฝีมือความว่องไว footwork ความฉลาดต่างๆเนี่ยโอ้โหพอๆกันเลยครับผมก็มองว่าคู่นี้ถ้าเจอกันสนุกแน่นอนเพราะว่า lomachenko เนี่ยได้เป็นเจ้าของเข็มขัด ไอ บี เอฟ ละส่วนเจ้าแท้งเนี่ยเป็นเจ้าของเข็มขัดของ ดับเบิลยู บี เอ ครับแล้วแท้งเนี่ยอยู่ทางฝั่ง พี บี ซี ใช่ไหมที่ถ่ายทอดสดให้เราได้ดูกันส่วน lomachenko เนี่ยอยู่ทางฝั่งของท็อปแรงครับทุกคนก็โอ้โหมันน่าสนใจตรงนี้แหละฮะว่าใครจะได้ลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดไปอันนี้ก็น่าดูเรื่องหนึ่งนะว่าใครจะได้สิทธิ์ไปเนาะส่วนอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือสถิติการชกของทั้งคู่ครับสวยหรูมากๆนะโดยเฉพาะทางฝั่งแท้งเนี่ยเดี๋ยวไปฟังของแท้งกันก่อนแท้งเนี่ยสามสิบไฟไร้พ่ายทุกคนน็อกไปทั้งหมดอยู่ที่ยี่สิบแปดไฟด้วยกัน lomachenko ต่อยน้อยกว่าเยอะเลยอยู่เพียงแค่สิบแปดไฟเท่านั้นน็อกไปถึงสิบสองไฟด้วยกันโอ้โหฟอร์มไม่ธรรมดาเหมือนกันแต่แพ้ไปทั้งหมดสามครั้งครับแต่ไม่เคยเสมอกับใครเลยถือว่าดีไหมไม่ได้น่าเกลียดครับสำหรับ lomachenko แพ้ให้กับดาวินฮานี่ซึ่งมันเป็นชัยชนะที่ค่อนข้างที่จะค้านสายตาสำหรับหลายๆคนถูกต้องไหมฮะใครๆก็พูดกันแบบนั้นแล้วก็อีกหนึ่งไฟต์ก็คือแพ้ให้กับเจ้าตัวของเทโอฟิโมเออซึ่งมันก็น่าดูมากว่าแท้งเนี่ยจะปราบ lomachenko ได้ไหมเมื่อ lomachenko เนี่ยเป็นนักชกที่มี footwork ที่แผ่วๆมากจังหวะการเข้าออกเข้าทำเนี่ยโอ้โหไม่ต้องพูดถึงครับจังหวะดีมากแถมไม่พอการออกหมัดแยบกระแทกหมัดหน้าเนี่ยโดยเฉพาะหมัดขวาเนี่ยแยบนำเนี่ยของ lomachenko เนี่ยดีสุดๆเลยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าคิดเหมือนกันว่าแท้งจะมี วิธีการรับมือกับมวยที่ต่อยตอดเก็บคะแนนได้ดีๆแบบโลมาเชนโก้เนี่ยยังไง เพราะว่าแท้งเนี่ยมีข้อเสียหลักๆด้วยกันโอมพูดเกือบทุกคลิป นั่นก็คือเป็นนักชกที่ออกหมัดน้อย แต่ทุกหมัดที่ออกไปเนี่ยมันหวังผลได้ แต่ถ้าวันนั้นต่อยไม่น็อกล่ะ คะแนนโลมาเชนโก้อาจจะนำสุดท้ายวัดกันที่คะแนนโลมาเชนโก้อาจจะเอาชนะไปก็ได้นะครับนี่คือข้อเสียของนักชกที่ออกหมัดน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่น็อกแทงก็มีโอกาสแพ้โลมาเชนโก้ได้สูงในระดับหนึ่งเลยครับ ส่วนทางฝั่งโลมาเชนโก้เองเนี่ยก็มีข้อเสีย อีกเหมือนกัน นั่นก็คือจังหวะเข้าไปต่อยเนี่ยแน่นอนว่า footwork เข้าออกที่รวดเร็วเนี่ยมักตามมาด้วยดาบสองคมอยู่ละ เร็วจริงเข้าได้ดีแรง โดนทีก็เจ็บ แม้ว่าจะไม่ต้องใช้แรงในการปล่อยหมัดที่หนักมาก แต่ว่าบวกกับ footwork การโถมน้ำหนักตัวเข้าไปเนี่ยทำให้พลังหมัดมันเยอะขึ้นตามจังหวะที่โลมาเชนโก้ทำได้ ในจังหวะนี้แหละฮะที่เป็นจังหวะที่กาดหลุดกาดลอย แทงเนี่ยเป็นมวยที่ดักต่อยจังหวะสองได้เนียนและกริบมากๆอยู่แล้ว เราจะเห็นได้จากทุกๆไฟท์ที่คู่ต่อสู้ปล่อยหมัดออกมา แทงหาจังหวะซัดต่อในทันที โดนต่อโดน แต่กลายเป็นว่าคู่ต่อสู้ที่โดนมักจะร่วงก่อนที่แทงจะร่วงเสมอ นี่เป็นอีกหนึ่งจุดแข็งของเขา ซึ่งในจังหวะที่โลมาเชนโก้โถมต่อยมาทั้งซ้ายและขวาในเสี้ยววินาทีที่รวดเร็ว พร้อมกับใช้ footwork ในการหมุน cross ฉากออกข้างของคู่ต่อสู้เนี่ย จังหวะนั้นแหละฮะที่มันอาจจะปลอดกำบัง ซึ่งแทงยิงสวนซ้ายเข้าไปจังๆเนี่ยอาจถึงนับถึงน็อกได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นข้อดีข้อเสียทั้งคู่มีดีที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน ถ้าวัดกันที่คะแนน ฝั่งโลมาเชนโก้ครับมีโอกาสได้กว่าอยู่แล้ว เพราะยังไงก็ขยันออกหมัดออกอาวุธอยู่แล้วฮะด้วยสไตล์การชกที่อ่าไม่ได้เป็นนักชกที่ซ้ายน็อกขวานับ แต่เป็นนักชกที่ต่อยได้ทุกระยะแล้วชกได้เรื่อยๆ ส่วนแท้งเนี่ยเป็นหมัดที่หนักรุนแรงโป้งเดียวถึงหลับถึงน็อกถึงนับได้ทุกยกอันตรายทุกยกจริงๆ และส่วนสูงของโลมาเชนโกอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนครับ ช่วงชกอยู่เพียงแค่ หนึ่งร้อยหกสิบหก เซนเท่านั้น แท้งส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก เซนครับ แต่ช่วงชกอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซน แตกต่างกันเห็นแบบชัดเจนว่า แท้งเตี้ยกว่าแต่ช่วงชกยาวกว่าครับ เพราะฉะนั้นต่อยวงนอกทำได้ดีกว่าอยู่ละ เรื่องนี้น่าสนใจมากทุกคน ก็พูดกันไว้เล็กๆคร่าวๆแบบนี้แล้วกันว่า ช่วงชกเนี่ยไม่ต่างกันมากแน่นอน แม้ว่าส่วนสูงแท้งจะเสียเปรียบกว่านะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่สนุกมากๆ เมื่อทั้งคู่ได้มีโอกาสมาเจอกัน ก็เดี๋ยวรอดูช่วงท้ายปีว่ามีข่าวดีมาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะวิเคราะห์แบบชัดเจนจัดเต็มให้กว่านี้อีกรอบหนึ่งเอานี้เอาไปเป็นแบบน้ำจิ้มก่อน แล้วทุกคนคิดเห็นกันอย่างไร เชียร์ใครครับ ระหว่างโลมาเชนโกหรือ gervonta tank davis ครับ ก็พิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลย ส่วนตัวโอมชอบทั้งคู่ แต่ถามว่าให้เชียร์ใคร ขอเลือกเชียร์แทงครับ ชอบมวย ที่ต่อยโป้งหลับเลยเหมือนแทงมากกว่าครับ มันดูแล้วมันตื่นเต้นกว่านี่ฮะอันนี้ถามส่วนตัวผมนะ ก็ทุกคนครับแสดงความคิดเห็นกันได้เต็มที่เลยฮะ ให้เกียรติซึ่งกันและกันด้วย แล้วก็ช่องโอมาโลนมี Super Thanks มี ปุ่มกดไลค์กด Subscribe กดให้ด้วยนี่ครับรวมถึงสมัครสมาชิกได้นะฮะถ้าอยากสนับสนุนกาแฟโอมาโลนในทุกๆเดือนนี่ครับก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับทุกคนก็พูดคุยกันสนุกสนุกสนานก่อนนี่ฮะเดี๋ยวถ้าได้วันชกจริง ๆ แล้ว ผมจะมาวิเคราะห์เอาแบบว่าละเอียดยิบเลยนะ เพราะว่าคู่นี้อยากจะทำให้มันละเอียดจริงๆ เพราะว่าส่วนตัวแล้วอยากจะทำออกมาให้ดีที่สุดครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ